สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Shoot or Die นะฮะสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่ 19 นะฮะ ช่วงนี้กระแสของภาพยนตร์เรื่อง Fast 8 มาแรงมากครับ เราต้านทานไม่ไหวก็เลยวันนี้จะมาสอนแต่งภาพรถยนต์นะฮะในโทนสีของโปสเตอร์หนัง Fast and Furious 8 นะฮะ เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นนะฮะ ให้เรามาดูที่ temp นะครับ ให้เราดัน temp ไปทางขวาครับ คุม temp ไว้ประมาณนี้นะฮะ ถัดมาครับ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับ exposure นะฮะ ในส่วนของ contrast ครับ เราดัน contrast ขึ้นมาเลยครับ ในที่นี้ผมจะดันขึ้นสูงหน่อยฮะ ประมาณสัก 45 นะฮะ ดันไฮไลท์ขึ้นมาครับ ดัน shadow ขึ้นมาครับ ต่อมาดัน white ครับ ไว้ค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะฮะ แล้วก็ black ลดลงนะฮะ ประมาณนี้ ต่อมาให้เราดัน Clarity ขึ้นนะฮะ Vibrance ดันขึ้นนะครับ Vibrance ดันขึ้นพอประมาณ แล้วเราก็มาลด Saturation ลงครับ ต่อมาคือตอนนี้เราได้ภาพรวมแล้วนะฮะ เป็นคร่าวๆ ถ้าเรารู้สึกว่าอุณหภูมิสีโดยรวมเนี่ย มันยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราสามารถปรับลดหรือเพิ่มได้นะฮะ แต่ในที่นี้ผมจะขออนุญาตปรับลดลงนะครับ พอรู้สึกว่ามันจะส้มเกินไป หลายคนอาจจะงงนะครับทำไมว่าตอนแรกผมถึงให้ดันไปทางสีส้มก่อนก็เพราะว่า เราจะได้ดูว่า ภาพรวมอ่ะมันโอเคหรือยังนะฮะถ้ามันไม่โอเคเราก็มาปรับได้ครับ เราก็จะได้ภาพประมาณนี้แหละ ทีนี้เนี่ยเราดูจากโปสเตอร์นะฮะ แสงของเขาเนี่ย จะออก ส้มไปทางแดงๆหน่อยนะฮะเดี๋ยวเรามาเติมแสงกันก่อนนะครับ มาที่เครื่องมือ Radiant นะฮะ ปรับเทมไปทางด้านขวานะครับ ลองดูฮะเอาประมาณไหนก่อนก็ได้ครับมันแก้ได้ แล้วเราลากมาเลยครับ ตามทิศทางแสงนะฮะ ในที่นี้ผมก็จะลากประมาณนี้ ประมาณนี้ก็โอเคนะฮะ ถัดมาครับเราลงมาดูในส่วนของ Color นะฮะ คลิกมาที่สีส้มนะครับ ดันฮิ้วมาทางด้านซ้ายครับ ดัน Saturation ขึ้นนิดนึง โอเค ภาพรวมใกล้เคียงใกล้เคียงแล้ว ทีนี้เนี่ยเราจะมาเห็นนะในส่วนของตรงที่เขาเป็นเหล็กเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะอมเขียวๆฟ้าๆนิดหน่อยนะฮะ ให้เรามาในส่วนของ Split Toning นะฮะ ตรงไฮไลท์นะครับดันฮิ้วไปทางสีเขียวน้ำทะเลนะฮะ ประมาณ170 160 ปลายๆถึง170 นิดๆนะฮะ ดัน Saturation ขึ้นมาเลยครับ ไม่ต้องเยอะนะฮะดันสักนิดหน่อยพอ แล้วก็ปรับ balance ลงมาทางด้านซ้ายครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีอมเขียวๆบ้างนี่ ถ้าเรารู้สึกว่า ตรงส่วนของตัวรถหรือตัวแบบของเรามันยังใสไม่พอเราก็ดันไว้ขึ้นอีกฮะ นี่ ไว้สุดไปเลยฮะ ไฮไลท์พอประมาณโอเค ทีนี้ถ้าเรารู้สึกว่า Clarity บางจุดมันไม่สะใจนะครับ ให้เรามาที่บัตรนะฮะ แล้วเราก็ปรับ Clarity ขึ้นมาเลยครับ อย่างในที่นี้ผมจะบัตรไปที่ตามไฟของรถนะฮะ และล้อรถ จุดสีนิดนึง บัดพื้นด้วย บัดพื้นด้วย นี่ ทีนี้ เราก็ จบขั้นตอนใน Lightroom แล้วฮะ เดี๋ยวเราไปใส่แสงแฟลร์ ใน Photoshop ต่อครับ ภาพมาแล้วนะฮะ พอเข้ามาใน Photoshop นะครับ เปิด layer ใหม่ขึ้นมาเลยครับ จึง ปรับโหมดรอไว้เลยครับ เป็นสกรีน มาที่หัวแปรงนะฮะ คลิกขวาครับ ใช้แปรงหัวฟุ้งนะฮะ ปรับไซส์ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 กว่า 3,000 ได้เลยครับ ตามสบาย กด Alternate ครับ จิ้มบริเวณที่เป็นสีเหลือง ใกล้ๆกับแดดนะฮะ ประมาณนี้ แล้วคลิกไปตรงตามทิศทางแดดจริงๆเลยนะฮะ คลิกซ้ำไปเลยครับ ปึ๊บ ใหญ่ไปเราก็ลดได้ จึง เนี่ยฮะ ทีนี้ถ้าเราจะ ย่อลงโซเชียลมีเดียด้วยก็ มาที่ Image ครับ แล้วก็มาที่ Image Size นะฮะ ปรับไซส์ลงไปเหลือ 2048 พิกเซลนะครับ แล้วให้เรามาที่ฟิลเตอร์ครับ Sharpen Unsharp Mask นะฮะ ในที่นี้ผมจะปรับ Amount ประมาณ 250 ครับ Radius 0.3 แล้วก็ด้านล่างสุดเป็นแค่ 10 นะฮะ กดโอเคครับ นี่เราก็จะเห็นว่าภาพมันคมขึ้นนะฮะ ทีนี้ก็สามารถนำภาพไปลงโซเชียลมีเดียได้แล้วครับ นี่เสร็จเรียบร้อยครับกับ ภาพรถในสไตล์ของ Fast and Furious 8 นะฮะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่ๆนะฮะ ก็ ขอบคุณมากครับที่ติดตามกันมาตลอด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ